ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า นับตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะครับธันวาคมถึง สิบเก้า ธันวาคม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เป็นสัปดาห์ที่ดาวอาทิตย์นะครับย้ายราศีจากพิจิกไปอยู่ที่ธนู นะครับย้ายจากพิจิกไปอยู่ธนูในวันที่ สิบหก ธันวาคม นอกจากนั้นแล้วนะครับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของเมษก็ไปเป็นเทวีโชคอยู่กับดาวเสาร์ ซึ่งก็ได้องค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์กันไป นะครับ อธิบายความมาถึงตรงนี้จะบอกว่าวาสนาในเรื่องการเงินการทองของชาวเมษในสัปดาห์หน้านั้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียว ดีกันตั้งแต่วันพุธไปเลย นะครับพุธ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ โดยเฉพาะวันอาทิตย์เป็นวันที่ดีมากของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ แต่ต้นต้นสัปดาห์ก็คือจันทร์อังคาร สิบสาม สิบสี่ เนี่ยไม่ work เลย จะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ไม่สบายใจ จุกจิกเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่จุกจิกเรื่องบริวาร นี่แหละครับดวงสัปดาห์หน้าของชาวลัคนาราศีเมษ อย่ากันนั้นเลย <laughs> นะ ดาวพุธเองก็ไปครองอยู่กับดาวอาทิตย์พุธไปอยู่ในภพที่เก้าเป็นพินทุบาท พูดดีก็ก่อประโยชน์พูดไม่ดีก็สร้างศัตรู นะไปอยู่กับดาวอาทิตย์คู่สติปัญญาก็พยายามพูดอะไรที่มันประเทืองปัญญาหรือพูดอะไรในแง่ที่ทำให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองหรือว่าอย่าไปก่อศัตรูก็แล้วกัน นี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีเมษเอาไว้ อย่างไรก็ดีดาวเจ้าตัวของคุณได้โคจรอยู่ในเรือนมรณะนะครับไปเล็งกับราหู อารมณ์ก็จะขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดง่ายสักนิดหนึ่ง นะระวังสุขภาพร่างกายไว้หน่อยนะครับในวันพฤหัส นะวันพฤหัสก็คือวันพฤหัสที่สิบหกธันวาคมพอดีเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้อะไรต่างๆตรงนี้ นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องความรักดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักโคจรไปอยู่กับดาวเสาร์ ซึ่งศุกร์กับเสาร์มันเป็นคู่เสี้ยนศัตรูกัน ก็จะทำให้ชาวเมษมีเรื่องคับข้องใจกับแฟนอยู่ไม่น้อยเหมือนกับมาทำอะไรแล้วมันขวางหูขวางตากันยังไงไม่รู้ นะก็อดทนหน่อยนะครับในสัปดาห์หน้านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ แต่ถ้าเกิดมองอีกแง่หนึ่งนะครับถ้าตัดปัญหาไอ้เรื่องทำอะไรขวางหูขวางตากันนี่นะครับมองไปในแง่เออช่างมันมีปากเสียงนิดหน่อย ถือว่าคู่ก็นำโชคเรื่องการเงินมาให้ในครั้งคราวเดียวเหมือนกันมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันทั้งขวางหูขวางตาทั้งนำโชคเรื่องการเงินมาให้มันไม่จำเป็นว่าเมื่อนำโชคเรื่องการเงินมาให้แล้วจะต้องไม่ขวางหูขวางตากันต้องแยกให้ออกมันคนละเรื่องกัน นะครับนี่ก็คือชาวลัคนาราศีเมษในสัปดาห์หน้าและดาวที่ดีอีกดวงหนึ่งอ่ะนั่นก็คือดาวพฤหัสอยู่ในลาภะเนี่ยเออพฤหัสโยกหลัง ดาวเกตโยกหน้าสัปดาห์หน้านี้จะเริ่มศึกษาหาวิชาความรู้อะไรใหม่ๆรับรองปังแน่นอนโชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี